เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะและคลิปโปเกมอนโกเช่นเคยนะครับ สำหรับใครยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะวันนี้ครับเป็น Raid Day นะครับของฮิซุยบาคูฟุนนะครับผมนะซึ่งตัวแรกนะครับผม <laughs> อัดไปเสร็จหมดแล้วนะลืมอัดหน้าจอลืมอัดเนี่ยลืมอัดวิดีโอ <laughs> เซ็งเลยนะฮะเอาอีกแล้วอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> และแน่นอนนะครับผมก่อนจะไปกันมากกว่านี้นะหากว่าการเติมเกมต้องการความคุ้มค่าจะจัดทำไงดีครับ
มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ
ไปทุกคนฮะเราไปดูตัวแรกแบบว่าไม่ต้องมีหน้าผมแล้วกันเนาะ <laughs> จะตีไปแล้วอ่ะไม่เชื่อไปดูครับผมไปเรามีคลิปให้ดูนะครับ <laughs> โอเคมาแล้วนะครับผมนี่นะครับน้องฮิซุยบาคูฟุนนะครับน้องใส่ง่วงนะครับ <laughs> ตั้งแต่มีระบบ ready นี่ทุกอย่างมันง่ายเหลือเกินนะครับผมมาลุยกันนะครับตัวนี้เป็นตัวที่2แล้วทุกคนฮะพอดีตัวแรกผมเบอร์นะฮะ <laughs> คือเบอร์ยังไงฮะทุกคนผมดันไปเอาอีกเครื่องนึงเนี่ยไอ้เครื่องที่ถ่ายอยู่เนี่ยไปกดชวนแล้วผมก็อ้าวดีครับผม <laughs> มันต้องเอาเครื่องนี้ชวนนะครับกลายเป็นว่าแล้วไงต่อวะโอเคตีไม่ต้องอัดคลิปก็ได้ตัวนึง <laughs> นะมันก็จะมีอย่างเงี้ยนะให้เรา5ใบใช่ไหมครับผมที่เป็นบัตรฟรีนะถ้าเราไม่ได้ตีมาก่อนเลยก็หมุนเสาของวันนี้รวมนู่นนี่นั่นก็จะเป็น7ตัวใช่ปะที่ผมเคยตีรอบที่แล้วก็7ตัวใช่ไหมฮะนะครับผมน่าจะประมาณนี้นะฮะขอใช้นี่หน่อยนะครับผม รอบที่แล้วเราได้ปะวะรอบที่แล้วตัวอะไรที่เรามาเหมือนจะไม่ได้ใช่ไหมมาขอสักตัวหนึ่งครับผมตี2คนมันต้องมีคนได้บ้างสินะครับผมมานี่ถ้าเมื่อก่อนนี่ต้องได้แล้วแหละ <laughs> ใช่ ไม่นี่ครับผม16โอ้ยทำไมมันดูอ่อนเท่าเมื่อกี้เลยวะทุกคนมันโยนยากมากฮะวงค่อนข้างเล็กแล้วก็วงมันเบี้ยวๆนิดนึงนะครับผมจากน้องแสนหล่อเท่ของผมสวยอย่างเดียวคือไฟนะฮะสีไฟสวยมากนะครับนอกนั้นคือง่วงก็ไปนอนนะครับ <laughs> ติดง่ายเฉยเลยรอบที่แล้วกว่าจะติดโคตรนานนะครับโอเคไม่ดีนะฮะน้องเป็นเด็กเก่าเนาะนะครับผมนี่นะฮะเป็นฮิซูเลียน นะฮะ ยังไม่มีตัวเมียเลยเหรอปากูฟุนผมไม่มีตัวเมียเลยเหรองงหรือมันไม่มีตัวเมียรอ supporter ผมก่อนนะวันนี้ผมเป็นคนชวน supporter ผมบ้าง <laughs> กลับกันก็ตามนั้นเลยนะครับสำหรับตัวแรกนะครับจริงๆมันตัวที่2แล้วแหละเนาะอย่างที่บ่นไปเลยนะครับมาเดี๋ยวรอสักครู่นะครับน่าจะได้แล้วแหละผมลองชวนเลยแล้วกันนะฮะ มาทุกคนครับตัวต่อไปนะฮะน่าจะพร้อมแล้วนะครับผมผัดกัน วันนี้ผมออกมาได้นะครับวันอื่นก็เขาชวนมาวันนี้ผมชวนบ้างนะครับผมโอเคไปเลย Ready โคตรดีเลยฟังก์ชัน Ready เนี่ย <laughs> ดีจริงทุกคน ดูฮะ เลือดไหลเป็นน้ำ ขอ Shiny หน่อยครับ ขอ Shiny ตัวหนึ่งนะฮะคือแบบว่าเป็นตัวที่ผมชอบตัวหนึ่งนะครับตอนที่ผมเล่นภาค Legend Arceus นะครับผมก็เลือก starter ตัวนี้เนาะทุกคนน่าจะเห็นในไลฟ์ใช่ไหมฮะพูดถึงไลฟ์แล้วภาคล่าสุดยังไม่ไปเล่นต่อให้จบเลย <laughs> 1679ดีกว่าเมื่อกี้หรือเปล่าแต่ก็น่าจะยังไม่ดีเท่าไหร่ผม last shot บ้างละทีนี้นะฮะชายเอ่ยชายนี่ชายไม่นี่ครับผม เฮ้ย โยนนิ้วโป้ง excellent ได้อย่างไร <laughs> อ่ะลูกแรกติดอีก Shiny ปลอมปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวรอตัวต่อไปสักครู่หนึ่งนะครับผมอ่ะไม่ดีเลยนะครับผม บาคูฟุน แล้วเดี๋ยวมีตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมเนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็เดินไปตรงห้องสมุดนะครับแล้วกับหอพระนะก็แค่นั้นนะครับผมตีแค่นี้พอนะฮะวันนี้ก็น่าจะครบแล้วนะตัวนี้จริงๆเป็นผีเราใช้มืดก็ได้นะฮะก็เราได้ทั้งสองท่าเลยครับจริงๆคลัชเราต้องเปลี่ยนออกแล้วปะเป็นท่าอะไรอ่ะอีกท่าหนึ่งอ่ะไม่ใช่ท่านี้แล้วป่ะครับผมจะเปลี่ยนแล้วผมลืมนะครับอีกท่าดีกว่าเยอะเลยนะครับผมจำไม่ได้ว่าท่าอะไรเหมือนกันแต่ว่ามันดีกว่านะครับดีกว่าแบบคนละเรื่องกันเลยนะฮะ supporter จากเชียงใหม่ผมบอกให้เปลี่ยนตั้งนานแล้วนะ <laughs> ผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลยคือท่านี้เล่นไม่ได้แล้วเมื่อก่อนท่านี้โคตรเก่งเลยนะครับผมสำหรับก๊อตอะเนาะเหมือนตก meta เลยอะพอไม่ได้ดูว่ามีท่าใหม่อะไรเข้ามาไงนะครับเรียบร้อยนะครับผม PVE ก็เป็นนะเราไม่ใช่ PVP นะนี่เรา PVE นะเราก็ยังต้องเรียนรู้ตลอดเวลาเนาะนะครับผมเกมมัน detail เยอะนะครับเฮ้ย ผัดกันได้นะ Final Strike เนี่ยใช่ ไม่นี่ครับผม1679เท่าเมื่อกี้เลย มีตัวหนึ่งเท่านี้จำได้อยู่ มันจะอยู่ตรง จมูกเขาพอดี สังเกตว่าเขาจะยืนหล่อเท่กว่าตัวอื่นนะฮะ ยืนหันข้างให้เราแต่ถ้าตีเขาไม่เท่เลยอ่ะมันตบเหมือนตบเราเลย <laughs> ตบนะอะไรเงี้ย <laughs> คือไม่เท่เลยอ่ะถ้าตีบอลน่ะตบเฉยเลยนะฮะ โอเคครับยังพอโยน X ได้อยู่นะครับผมตัวแรกอะคือโยนแบบยากมากๆเลยครับตัวแรกที่ผมโยนเองอะเนาะเอามัวแต่โม้ไม่ได้มอง ปั๊บ ตัวแรกที่ผมโยนเองผมโยนไม่ค่อยเข้าเลยทุกคนครับเป็นการ test อยู่เลยฮะนี่มันตัวแรกพอดีเลยนะครับ เสียดายนะไม่ได้เอา moment นั้นมาให้ทุกคนดูเนาะผมอึนเองแหละครับแบบว่าเอ้าแล้วผมไปชวนด้วยเครื่องอีกเครื่องนึง <laughs> มันจะอัดยังไงนะครับผมก็คิดอยู่จะเอาแต่จอมาให้ดูเหรอยังไง เรียบร้อยครับโอ้ ใช่ไหมมีตัวหนึ่ง79เหมือนกันใช่เลยนะครับแต่ว่าไม่ดีนะครับเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพิ่มเลือดเพราะอะไรฮะเพราะว่าเราจะได้ระบายของระบายยานะเดี๋ยวไปกันเสาร์ต่อไปสักครู่หนึ่งนะครับผมจะต้องรับของขวัญน่ะอันนี้ทิ้งไป ประมาณ60ได้ไหมโอ้ เกินและไหลนี่ด้วย Great Ball ไว้ก่อนนะฮะราสเบอร์รี่ทิ้งหมดนะครับเหลือ150ช่อง ผมจะต้องรับของขวัญเพื่อนด้วยนะครับผมมี quest พอดีนะครับเป็น quest fairy นะฮะรับของขวัญเอาไข่นะครับต้องฟักไข่ให้ได้ มอนที่มันบอกซึ่ง เป็น challenge ที่น่าเกลียดมากเอาจริง <laughs> นี่เป็น challenge ที่น่าเกลียดที่สุดตั้งแต่เล่นมาแล้วมันได้คำท้านักสะสมด้วยไงผมก็ต้องเอาไง <laughs> มันเกินไปนะครับเนี่ยทุกคนมันจะมาจากการฟัก4ตัวเนี้ยนะครับผมตอนนี้ผมฟักมาทั้งหมด6ใบถ้า6ใบเนี้ยไม่ได้ครบทุกตัวมันจะแย่มากครับซึ่งเวลาเหลืออีกแค่2วันเองมั้งทุกคนอันนี้ไม่เท่าไหร่ทำเสร็จแล้วนะครับ แต่นี่ยากจริงนะครับผมEarn heart with your buddy อันนี้เดี๋ยวค่อยเล่นก็ได้อย่าไปตีตรงนี้ก่อนสักครู่นะครับ มาครับทุกคนตัวต่อไปตัวที่1 2 3ตัวที่5เองเหรอครับเนี่ยดีจังเลยตัวที่5เองอีก2ตัวก็เสร็จหอพระพอดีนะครับผมแต่หอพระเราไม่ต้องข้ามไปก็ได้นะเราชิวๆเราไปเลยก็ได้นะครับยังไงก็จับไม่ยากหรอกมั้ง <laughs> เมื่อกี้เราจับมาแล้วไงไม่ยากนะครับจับมือเดียวได้เฉยเลยนิ้วโป้งด้วยนะครับงงๆนะครับผมงงจริงงงจริงนะใช่เอ๋ยใช่ดิโอ้โหโดนแย่ง last shot อีกแล้วใช่ จะไม่มาสักตัวจริงๆเหรอ <laughs> ถามจริง โอ้ยโยนไปไหนของผมเนี่ย โอเค โอ้โหนี่ขนาดโยนทิ้งโยนขว้างไป2ลูกนะฮะเรียกได้ว่า Shiny ปลอมอีกแล้วนะครับลูกเดียวติดไง <laughs> ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ first ball ก็ตามนะฮะ สักครู่นะฮะ1 2 3 4 5 5จริงด้วยแปลว่าจบที่หอพระพอดีนะฮะ โอเคขอฟังนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราไปปิดที่หอพระกันนะครับผมบอก supporter ผมไว้ว่าอีก2ตัวนะฮะอันนี้ผมจะพูดเบานิดนึงนะฮะพอดีอันนี้คือ ห้องสมุดเนาะ นะครับผมแล้วเขาไม่ปิดประตูอันนี้ไว้ประตูปืดๆตรงนี้นะฮะมันก็เสียงเราถ้าพูดดังเกินไปมันอาจจะเข้าไปข้างใน <laughs> พูดเบานิดนึงแล้วกันนะเฮ้ยมา4คนเฉยเลยมีคนได้พื้นที่ด้วยนะฮะกดเลยสิครับไปเลย let's go ลืมกด private นะฮะ supporter ผมตีไป12ตัวแล้วยังไม่ได้เลยครับผม5ตัวไม่ได้นี่เรื่องเล็กน้อยมากนะ rate โหดมากเลยเนาะเนี่ยครับทุกคนข้อจะบอกว่าเป็นข้อเสียเหรอของการเนี่ย กดสิโอเค <laughs> ห้องเท่จังเลยไม่เป็นปิกาชู3ตัวไปเลยใช้ดีลงแน่นอนอะไรอย่างงี้ <laughs> ไอ้พวกนี้ผมเป็นการพูดมโนนะเป็นการเหมือนเล่นมุกนะ อย่าไปเอาใจความสำคัญมากแล้วพี่มั่วแล้ว ห้องไม่เกี่ยวอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวนะครับผมนะ ไวกว่า2คนมหาศาลอ้าวออกไปคนนึงเหรอฮะออกมาแล้วมาแล้วนะฮะสงสัยโหลดเพิ่งเสร็จ <laughs> เข้ามาจะตายอยู่แล้วนะปาหินใส่มันลูกเรียบร้อยนะโอ้ก๊อตนี่มันเป็นตัวโคตรเคาน์เตอร์เลยดีกว่านะฮะชนะทั้งธาตุนะครับชนะทั้งท่าเนาะโอ้โหแต่งตัวเท่จัดๆมันจะได้ไหมเนี่ยใช่ มาสักทีสิครับตัวสุดท้ายของผมแล้วพอพระร้อย shiny นะเท่านั้นเลยหอพระเนี่ยนะครับผมทุกคนรู้นะฮะชาวมอทอรู้นะฮะ ผมจะทำวันนั้นให้เป็นจริงนี่ร้อย shiny เอา shiny มาก่อนก็ได้ร้อยว่ากันทีหลัง <laughs> เป็นของขวัญปีใหม่ไงร้อย shiny ปลาคูฟุนเอามาทำไมนะ <laughs> เอาอะเอาอยากได้โอ้ยนี่ไงไปสุดท้ายนะครับ ชวนปลาโคยด้วยปลาโคยไม่เจอกันนานเลยนะปลาโคยตั้งแต่ใน ออกจากวงการการ์ดนี่ไม่เจอเลยนะเช็คอีกไปหายไปไหน หายไปไหนยาวกันเลยนะฮะไม่เจอกันเลยครับผมเช็คก็เล่นการ์ดนี่นะหายไปเลยครับชวนไปแล้วครับอาจจะยังจับอยู่นะครับผมโอเค มาแล้ว supporter ของผมพร้อมครับมากันเต็มเลยนะฮะ <laughs> เอายังเข้ามากันอีกดีฮะมากระทืบมันเพื่อนเอาให้จมดินเลย <laughs> มาครับผมตัวสุดท้ายนะเรามาปิดคลิปกันด้วย Shiny IV 100ครับผม สุดยอดครับ5คน มันจะมีคนหนึ่งโหลดไม่ทันเมื่อกี้ <laughs> จะน็อกอยู่แล้วเนี่ยยังไม่เข้ามาเลยฮะคนที่6เดี๋ยวเหลือ5คนจริงๆเหรอ หรือว่าคนที่6ยังโหลดไม่เสร็จพอโหลดเสร็จปุ๊บมอนตาย <laughs> ยังไงนะโอ้ไม่ร้อยแล้วนะครับแต่ Shiny มีอยู่จริง หอพระมอทอศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักเฮ้ย Final Strike อย่างนี้ใช่ ใช่ โอ้โห ไม่มาเลยอ่ะ <laughs> มาปิดคลิปให้หน่อยก็ไม่ได้อ่ะ เศร้าจริงนะครับผม บาคูฟุนนะครับไม่ได้ shiny ไปนะสำหรับวันนี้แล้วก็ดูดิ shiny ปลอมทุกคนโอ้ ยังเซ็งเลยนะฮะ ขออนุญาตเข้าไปเช็คอีกนิดนึงนะครับอ่ะไม่ได้บัตรแล้วนะครับผมนะ อย่างนี้เลยนะฮะถ้าได้บัตรมันก็จะขึ้นมาแล้วว่าเราได้บัตรนะตอนนี้ผมก็เสร็จแล้วนะครับผมไม่ได้บัตรเพิ่มเติมนะวันนี้ตีไปทั้งหมด7ตัวถ้วนนะครับก็ไม่ได้ shiny นะครับค่อนข้างเศร้านะอยากได้นะอันนี้อยากได้จริงๆนะแต่ว่าไม่ได้ทำไงวะโคตรแย่เลยวะก็ควรจะให้หรือเปล่าวะ <laughs> ปกติก็ได้ทุกตัวหรือเปล่า ตัวนี้ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัย ตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับผมใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะฮะกดระดับนักผจญภัยมาได้เลยนะใครไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบเรามีนะกด thanks ขอบคุณใต้คลิปนะเลือกยอดเงินพร้อม donate ได้ด้วยนะตอน donate ก็จะคอมเมนต์เท่ๆนะครับผมเลขช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆนะเข้ามาอย่าลืมกดไลค์นะใจดีช่วยแชร์ด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะครับผมวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี